นี่
แต่ก็มี กอดมารอบแรก
กินกับน้ำพริกกะปิก็อร่อย น้ำพริกปลาร้าก็อร่อย เนี่ย กินดิบก็อร่อยนะป้าเนียง ลวกสุกก็อร่อย กินดิบก็อร่อยค่ะ เนี่ย ออกหวานๆ นะ โอ้โห ยอดอวบๆ งามๆ ทั้งนั้นเลยดู
สนามเคย สนามเคย
ยอดผักปอด ยอดผักปอดบ้านเฮา งามงาม
มันก็แต่งก็มี
ไปซื้อในรถกับข้าวนะ รถยายไลนะ เขาตำกำมาขายนะคะ อันนี้มาพี่สาวเก็บมาใหม่ๆ สดๆ เลย
เดี๋ยวมันยังไม่แดงก่อน เดี๋ยวไม่แช่
ลวกจิ้มน้ำพริก น้ำพริกปลาร้าอร่อย
จิ้มน้ำพริกอะ มีพริกอะไรก็ไปจิ้ม
อันนี้ก็ยอดผักปอดเด้อค่ะ ยอดผักปอด <laughs> เดี๋ยวแช่น้ำไว้ อวบๆ สวยๆ น้ำพริกปลาทูนะ อร่อย เนี่ย อุ้ย ยอดงามงาม
เดี๋ยวนี้มันไปแต่เช้า เกิดอะไรไปจอดแถวอยู่ซอยเลย
ดู เอาขึ้นมาให้ดู ก็อยู่ในถังก็จะเป็นมืดๆ เนี่ย เอาขึ้นมาดู สดๆ ยอดอวบๆ ยอดงามๆ เลย ที่อยู่ในถุง